สวัสดีครับท่านผู้รับชมคลิปวิดีโอทุกท่าน พบกับผมพงษ์จินดาบรรลัยยนต์ วันนี้ครับ พามาดู เส้นผมบังภูเขาเกือบไปแล้วครับ ถ้าท่านใดที่ติดตามเพจไปมั่วซั่วการท่องเที่ยวด้วยจะเห็นว่า รถผมไปหม้อน้ำแตกขึ้นเขาไปเที่ยวน้ำตกครั้งหนึ่งเนี่ยครับผมโปะลงมา ใช้วิธีสั่งให้เอากาวอีพ็อกซี่ขึ้นไปแล้วก็ทำการพอกโก่งไปบ้างหรือยังยังไม่แน่ใจนะครับ สาเหตุซึ่งมันเป็นเส้นผมบังภูเขา สาเหตุก็คือหนู ที่เห็นรื้อนี่คือผมหาสาเหตุอยู่ ว่าทำไมพัดลมมันไม่หมุนเรื่องเรื่องมันเป็นอยู่อย่างนี้นะครับ ก็คือ พัดลมหน้าเครื่อง ที่เป่าหม้อน้ำแล้วก็เป่าคอยด้วยทั้งสองนี่คือไม่หมุนเลยมันไม่หมุน ผมไปเที่ยวกัมพูชามานะครับ ระยะทางพันกิโลตอนนั้นคือมีแต่วิ่งกับวิ่งนะครับ ก็ยังมีลมปะทะบ้าง คราวนี้พอตอนขึ้นเขารถมันวิ่งช้า ลมไม่ปะทะไม่เป่าแล้วไม่พอนะครับ ต้องเร่งเครื่องขึ้นเขาอีก สองพัน รอบ สองพัน กว่ารอบ คือเร่งอืดขึ้นนะครับ เกียร์มันไม่ขึ้นเกียร์สูง เกียร์ออโต้มันก็อยู่ที่หนึ่งสอง หนึ่งสองนะครับ ต้องเร่งเครื่อง คราวนี้มันร้อน ปกติของเครื่องยนต์เมื่อร้อนนะครับ พัดลมตัวนี้ สองตัวนี้มันจะหมุน เมื่อถึงอุณหภูมิที่กำหนดไว้มันจะหมุนแล้วก็เป่า เป่าให้ให้เครื่องเย็น คราวนี้ไม่รู้ว่าหนูเข้าไปกัดตอนไหน ผมรื้อออกดูหาสาเหตุนะครับ จนมาเจอ ก็ลองถอดเซ็นเซอร์ดูนะครับ ปกติถ้า ระบบมันปกตินะครับ เราถอดตัวนี้ไม่ตัวใดก็ตัวหนึ่ง ตัวนี้ผมถอดทั้งสองเลย ก็คือถอดปุ๊บมันจะ ถ้าระบบปกติพัดลมจะต้องหมุน ทั้งสองตัว ปรากฏว่าไม่หมุนก็สาเหตุถึงบางอ้อนะครับ พัดลมไม่หมุนไม่ระบายเมื่อความร้อนมันเกินนะครับ หม้อน้ำก็มันเดือดอยู่ในนี้ แรงอัดของน้ำที่เดือดหนักๆเข้ามันระบายออกหม้อน้ำไม่ทัน แรงดันมันสูงเกินนะครับ หม้อน้ำเป็นพลาสติกด้วยก็เลยแตก แตกพุควันขโมงออกมาเลย ตอนขึ้นเขามาถึงบ้านก็เลยมารื้อดูมาถอดยังว่ามันก็ไม่หมุน แสดงว่าไฟไม่ปกติแล้วลองเปลี่ยนรีเลย์ก็แล้ว ก็ยังไม่หมุนสุดท้ายนะครับ ก็เลยรื้อพวกกล่องนี่จนมาเจอนี่ครับ มันตัดตรงนี้สักขาดเลย สองเส้น สองเส้น ผมก็เลยทำการต่อกับเข้าคืน จะลองดูครับถ้าขาดหนึ่งเส้นมันจะต่อไหม เปิดแล้วเนี่ยเงียบเห็นไหมครับเนี่ยแต่มันไม่หมุน เห็นไหมครับ สรุปแล้วเส้นนี้เองเนี่ยหมุนแล้ว พอผมเอาออกมันก็หยุดหมุน เครื่องก็เลยฮีทครับ ความร้อนสูงเอาถอดออกก่อน ความร้อนสูงเกินก็เลยสาเหตุเพราะหนูตัวเดียวผมก็จะต่อกลับเข้าคืนพันผ้าเทปให้แน่นหนาประกอบกลับเข้าคืน แล้วจะไปหาอะไรมากันหนูนะครับหากรงผมไม่อยากฆ่ามันก็ระวังนะครับเป็นบทเรียนสำหรับทุกท่านเกือบดีไม่ดีได้วางเครื่องกันใหม่เลยนะครับหมดไปเยอะเพราะหนูตัวเดียวแค่เส้นเดียวนี่นะครับ เหมือนของผมนี่ ก็โอเคนะครับมาเป็นบทเรียนนะครับสำหรับท่านเผื่อว่าท่านใดนี่ให้ระมัดระวังนะครับหาลูกเหม็นมาใส่นะครับผมจะหาลูกเหม็นมาใส่ตาม ช่องพวกนี้ก็กันได้ส่วนหนึ่งเผื่อท่านใดให้ระมัดระวังกันนะครับ โดยเฉพาะเครื่องยนต์เบนซินใช้พัดลมหน้าเครื่องเป่าหม้อน้ำแบบนี้โอกาสเครื่องน็อกฮีทได้ ก็โอเคครับเสนอแนะสอบถามพูดคุยทักทายรายงานตัวครับคอมเมนต์กันด้านล่าง ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยฝากอีกช่องหนึ่ง ก็คือเพจไปมั่วซั่วการท่องเที่ยวนะครับ ส่วนพงษ์จินดานี่รวมทั้งเที่ยวรวมทั้งรถยนต์ด้วยกันนะครับ ก็โอเคครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับสวัสดีครับ